เอกำลังมา ไปพร้อมกันเปล่า
อันนี้คาราบาว
อ๋อแล้วมีเลขสวยๆนี้ไหม
เอาเลขอะไรดีเลขอะไรอ่ะ
ขอดูหน่อย
มันหมดแล้วเหรอ
เท่าไหร่ครับ
300ค่ะเอาข้าวก็ไม่เอาให้ตายมาเอาข้าวกับน้ำไหมคะ
ต้องขี่พังเลยนะ
ข้าวเหนียวหรือว่าเอาข้าว
ต้องขี่พัง
กะเพรา
ได้หมดแล้วครับ
อ๋อค่ะ
มีของดีก็มีแหละมาดูอีกแล้ว
มาพร้อมๆกันเลยนะ เอาใหม่
ได้เปล่า
ได้อยู่มั้ง
แต่ถ้าเราขี่ไม่จบมันขาดทุนนะ
ขาดทุนนะเนาะ โอเคครับไปก่อนครับ เอาเนี่ยเอาเลย ไอ้เยินไม่ได้ ทางผ่านบ้านร้อยเมียโอ้ โห ระวังนะรถสูงนะไว้ก่อนนะ เอถอยหลัง ถอยหลัง ประคองไปเลย ไป เครื่องได้ดับเอ ดับเครื่องได้ดับ ดับเครื่องได้ดับมันจะได้ ไม่ รถมันสูงก็ เฮ้ย เอ๊ อ้าวเรียบร้อยเอ้ยทับขา
มันติดขาหรือขาออกไม่ทัน
เอาไปเดี๋ยว พอ สวย ตั้งตรงก่อนตั้งไว้ตรงก่อน อีกทีถอยหลังที สวยนั่นแหละ อ๋อ อ้าวอะไรเนี่ย <laughs> ยังไหวป่ะ <laughs> จะคุบกบอีกแล้ว ไหวป่ะ ยกหันหลังยกเลยหันหลังยกอย่าแพนเลย เดี๋ยวหลังเสีย ไหวป่ะ
ไหลมาจากนู่น
โซ่หลุดว่ะแป๊บนึง ฮะเอาล้มอีกแล้ว อ๋อ ไม่พิงต้นไม้ อะ ไม่จอดพิงต้นไม้วะ
ไอ้เหี้ย ทำไมมึงไม่บอกกู
เดี๋ยว อ๋อเอดิ้นเดี๋ยวเอดิ้นเดี๋ยวดิ้นจะดิ้นเดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวดิ้นจะดิ้นเดี๋ยวมาช่วย
โอ้โหให้กูมาก่อน
หลังขึ้นก่อนหลังก่อน เอาหลังขึ้นมานี่ก่อน
เอาหน้าก่อน
หลังก่อน
หน้าก่อน
หน้าไปแล้วหลังก่อนหลังไม่จม
เอาหน้าก่อนติดต้นไม้ หน้าก่อน
ฝั่งไหน
ตรงนู้นดิ
เมื่อฝั่งนู้นวะ พอ พอ เดี๋ยว
เฮ้ยยกตรงนี่
เอา ยกมานี่ ยกฝั่งนี้ ขึ้นมาฝั่งนี้ เอา บอกว่ายกหลังก่อนบอกแล้ว เอมันนี่ไม่ได้นะเอขึ้นนู่นเลยนะ
นู่นนะ
ไปนี่เหรอ ยากนะ
เออขึ้นนู่นดีกว่า
ต้องขึ้นนู่นเลยนะ
เออ
อ่ะ นี่ ลากไปแล้วเอจะแพน
เดี๋ยว
พอ
พอ
ขึ้นนู่นเลยนะ ขึ้นบนนู่นเลย
ตรงนี้ได้ไปตรงอ่ะ
เนี่ยไปเนี่ยโลออกนู่นแล้ว อันนี้จม โอ้ยพอ ดับเครื่อง
อะไร
จมมาดิ ยิงจมไม่คุย ปุ๊บ ยกนี่ยกล้อนี่ยกนี่ยกนี่
เดี๋ยวยกมานี่ดิข้ามมานี่เลย
มันไกล
ไม่ใช่เอา
เอาไปคอมนี่ก่อน
เออ เอาจุดเพิ่งไว้ด้วยขาติดดินเหนียว
โอ้ยมันไกล ประคองขึ้นเลยไม่ต้องขี่อ่ะประคองเขาเร่งอ่ะ ประคองเขาเร่งกันตัดไปก่อน นั่นบอกประคองเขาเล่นก็ตัดไปก่อน อย่า ลงเข็นนี่ลงเข็น ลงเข็นลงเข็น ลงเข็นลงเข็นลงเข็น มันตอนไม่ได้ตอนจริงจม เอา ไป ไม่มีดิ ไม่มีเลย ตัดเลยเหรอ ตัดเลย
ก็เลยว่าจะตีลงมาก่อน
โอเคไปก่อน
ครับผม
ตรงนี้มันอ่อนไหมเนี่ย ไอ้ตรงใบไม้อ่ะ ไอ้ตรงกิ่งไม้มันอ่อนไหมน่ะ
ไม้ครับ
ตรงเนี้ยหัวนะ อ่อนไหมน่ะ มันลึกไหม
ไม่ลึกครับ แต่ว่าตรงนั้นระวังหน้าที่มันนะพี่ลงล้อหน้าลงข้ามไปจมเลย
เอวหน้าเอวหน้านี่เอวหน้าเอาหน้าทางนี้ นะ จับรถไปนะ
ไข่ออก
จับรถไป ตรงนี้ลึกนุ้ย มันต้องขึ้นข้ามไม่ได้ แต่ลงมานี่ มันจะคล่อมทำไมอ่ะยืนอย่างนั้นถูกแล้ว น่ะยืนน่ะยืนท่าบนน่ะท่าบนขอนเมื่อกี้ เฮ้ย สุดเอ้ยติด มาเยอะ ติด ไปทางนู้นก็ดีกว่าไอ้เหี้ย ไปนู้นดีกว่าอีก
ลากไม้ข้างหลัง
ไปเลยพี่
ดึงเลย
ดึงเลยครับ พี่
ไม่ใช่นี่
ดึงเลย
ไม่โดนนะ
ดึงข้อข้ามก่อน
พี่สตาร์ทเลย ค่อยๆดุดๆ ไป
อ้าว
ไปเดี๋ยวค่อยเล็กเรียบนี่
อ๋อพอ
มาเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ พี่ถอยเลย โอ้สบายพี่เบา
เดี๋ยว กูขึ้นสบายสบายแล้วกูไม่มียาง รถกูไม่มียางเลยนะมึง เฮ้ยจะออกได้อยู่
ไม่ได้เข้างามวะ
ไม่เข้ามาไหม ฮะ
เข้าต้นนี้เลยต้นหนาวอะ
ตัวเจ็บไปเนี่ย รถไปแล้วยิงมันจะได้เป็น หมด
ไม่ได้ออกกำลังกายเลย
เร็วมันจะได้เป็นลงมาใหม่ จอดออกงี้มันยากนะ
ไม่ยาก
จะขี่ให้ก็ขี้เกียจ
นั้นฝึกไว้หน่อย
ถ้าพ้นก้อนนี้ก็สบายแล้วโอ้โห
ยากไหม เอาหน่อยเอาแล้วกัน ได้ไหมครับ สวย เดี๋ยว โอ้ยไหวเปล่า เดี๋ยวเธอยก เดี๋ยวเธอยก เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกเดี๋ยวหลังเสีย
แผ่นดินหาย
ให้น้ำมันท่วมใหญ่เลย ให้มันท่วม
ไม่เป็นไร
มันเหมือนน้ำมันล้นอ่ะล้นตรงถังข้างบนอ่ะเปิดฝาใหม่
มันร้อน
ฮะ
มันได้เดนออกเฉยๆพี่
อ่ะ
มันเยอะมากเลยนะ
ครับ ต้องไป remap ครับ ให้น้ำมันที่เดนไม่เดนอัดเข้าเครื่องทั้งหมดแล้วกินน้ำมันนิดหน่อย
อ๋อ
มันระบายออกเพราะน้ำมันมันร้อน ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยปวดเลย ไปปวด เอาพี่ เดี๋ยวดึงล้อหลังดีกว่าดึงล้อหลังเลย ดึงที่ล้อ หนึ่งสอง
อ่ะแล้ว ตั้งติดเครื่องตั้งแล้วก็ เดี๋ยวมาตีนค้ำให้กันล่วงให้
เอาละ ลงแล้วเดี๋ยวนะเนี่ยอุ้ย
เดี๋ยวดึงลงหน้ากันเข้ามา
เดี๋ยวพี่ดันแล้วนะผมดึงตรงนี้ เอา
พิง
ขอบคุณครับ
โอเค สวย พิงไปก่อน ปล่อยคัดเลยปล่อยคัดเลย ปล่อยคัด slow slow ไปปล่อยคัดฟู่เลยปล่อยคัดฟู่ไม่ต้องเบรกอ่ะเอามาเบรกข้างล่างเอา
เดี๋ยวค่อยยกเดี๋ยวค่อยยก แม่งหมดซะก่อนหมดแรง
เอ๊ะ ค่อยๆต่อยคันเร่งมานะ มาถึงตรงนี้ค่อยเปิดเอ๊ะ
ต้องช่วยยกรถเปล่า
เฮ้ยแล้วใครออกไปนู่นวะ
สวยงามเอายกได้
เกาเหลือใครมา เหลือคนเดียว
เอ๊ะ ตอดมาก่อนนะพอเนินสุดท้ายแล้วค่อยเปิดใส่เลยมาสองพอ ตอดมาขึ้นมาก่อน แล้วพอถึงเนินสุดท้ายเปิดใส่เลย ให้มันกระโดดข้ามลากไม้ไปเลย พี่ต้องยกพายเครือเขาลอง ไม่งั้นมันไปแผดไปใหญ่ อุ้ยขา
เขาลองเลย
พอแล้วมั้ง ทิ้งอ่ะ มา เดี๋ยวก่อน จอดนี่พอ จอดนี่ก่อน นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดใจเดี๋ยวเข้าไปก่อน พอเห็นรากไม้นั้นไหม เปิดเครื่องใส่นะรากไม้มันบนอ่ะ ให้มันกระโดดข้ามไปนะ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขึ้นไปเนี่ยมันจะตรงไปตลอดเนี่ยมันจะแกะ
ถอยมาอีก
ตรงไปตลอดพอไปถึงรากไม้สุดท้ายอ่ะเนินอ่ะเปิดใส่เลยให้มันกระโดดข้าม
ถอยมาอีก
อย่าไปยกคันเร่งยกผมจะเดี๋ยวฟรี
ถอยมาอีก ถอยมาอีก เกียร์สองเลย
สอง
ถอยมาอีก
ตรงเนี้ยปล่อยไปก่อนตึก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 คันเร่งไปเรื่อยๆ เกียร์สองแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เกียร์สองแล้ว ฮะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนดับเครื่องเลย
ก็เกียร์สอง
ทำไมมันออกถึงเลื้อยแบบนี้วะ สองจริงมันไม่เลื้อยหรอก ฮะ ออกสะบัดอันนี้มันไม่ใช่สองแล้วเอ้ยมันไม่เกินไปแล้ว อ๋อ บอกอ่ะ ลองต่อยด้วยลอง
ก็เนี่ยสองเนี่ย
เส้นสามเลย มานี่มานี่ แทงมานี่เลย ไม่มารอยนี้ก็ไหนอะ
เออ ให้ไปทางนู้น
ไม่ใช่ก็ขึ้นไปเมื่อกี้ตอนที่เอจอดหันหน้ามาเนี่ยเอจะมาอะไรก็ได้ บอกให้เกียร์สามบอกแล้วเกียร์สองขี่ จม เปิดคันเร่งไม่ต่อเนื่องอะ ฮะ คอม ปล่อยเกียร์สองก็ได้เนี่ย เนินชัน โอ้ โอ้ สุดยอดเลย ดูกันหน้าสุดยอดเลย โอ้ โอ้ย